Everybody shake it, baby.
น้องชอบ
ต้นมันจริงๆอ่ะมันไม่ตรงนี้ไม่มี มันจะสูงดึงขึ้นมาแล้วเหยียดขึ้นมาแล้วเพียงอยู่
เฮ้ยแต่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 ต้นต้นนี้สิบปีแล้วยังไม่ยังยังไม่มีต้นปีนไอ้แบบ
มีนะมันก็มีแต่อันนี้ยังเป็นตออยู่
นี่
บางต้นมันจะสูงนี่เลย
มัน มันมันยังสั้นๆเลยไอ้ไอ้ไอ้ที่มันปีนต้นมานะ
ดึงขึ้นมา เนี่ยแถวนู้นน่ะล้มอ่ะต้นสูง
ประมาณนี้นะ
ครับ ไอ้ที่ปีนก็มีอยู่
เหรอ เขาบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นให้ให้เหยียบให้เหยียบลงเลยเขาว่า
เหยียบลงเนี่ยต้นมันก็งอ
เพราะว่าเหยียบเหยียบลงปุ๊บเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่
อย่าไปเหยียบเลย
เนี่ย
มันก็ขึ้นยุบมันยุบมันก็ขึ้นใหม่ครับ
ครับ
เดี๋ยวมันก็ล้มมันเองมันยาว
น้องชอบขโมย power bank ไปเลย ไอเราซื้อมาใช้งานก็เอาไป เดี๋ยวสงสัยจะได้ใช้มือถือต่อแล้ว
แบตหมดแล้วใช่ไหม
<laughs> แบตหมดเหลือนิดเดียว ว่าสำหรับวันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวแบตหมดก็ได้แค่นั้นแหละ <laughs> วันวันหลังมาค่อยดูใหม่
ยังไม่ได้ไปสวนนู้นเลย
เดี๋ยว ต้องมาบ่อยๆครับสวนนี้ครับเพราะ เป็นสวนที่ สวยแล้วก็อยู่ใกล้บ้านพักเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ไกลมาก ขับรถประมาณสักไม่ถึงยี่สิบนาที
เก็บเลยนะยอดสวยๆอ่ะอ่อนๆเนี่ยกินเลย เก็บเองอ่ะได้ถูกใจตัวเอง
เนี่ยเนี่ยที่กินได้ทั้งก้านเลย
กินไหน เอ้า แล้วเก็บเอาอะไรเนี่ย เดี๋ยวดู ดึงผิด
อ่ะบางทีมันก็มีพลาด
เอ้าแมว
บางทีดึงขึ้นมาตายนึกก็ยอดไม่ใช่ฮะ
หน่วยตำรวจ
ไปไหนอะเนี่ยสำรวจ จะป่วยแล้วมันน้ำแร่ดีไหนมานี่
คลิปนี้ก็ไม่ได้ มาทำเพื่อให้ความรู้อะไรครับให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินเวลาเก็บผักเฉยๆนะครับ ความรู้ก็ พูดคุยกันไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ <laughs> ปลูกผักกูดมันได้หลายอย่างครับได้ขายได้เก็บเก็บแล้วก็เพลิน
เดี๋ยวก็พอ
เก็บแล้วก็เพลินเพลินแล้วก็เก็บ
แต่ถ้าเสียวๆไม่ค่อยไหวนะเปียก
<laughs>
ถ้าเที่ยวก็ปวดหลัง
อ๋ออันนี้ต้นมันสูงเลยไม่ต้องก้มมากเนาะ
เออต้องก้มมาก
อืม โอ้โห ถ่ายปุ๊บให้ดู ถ้าผมมาลงอยู่ทำคลิปอยู่นี่ลงสักสิบคลิปเดียวก็มีคนรู้จักที่นี่เรื่อยๆ
ครับ
<laughs> เนี่ย ถ่ายครั้งหนึ่งก็ไปตัดลงรายคลิปอยู่ เพราะไม่มีเวลาไม่มีเวลาที่จะไปถ่ายทุกวัน
อืม
<laughs> มาถ่ายครั้งหนึ่งก็ถ่าย
จะได้มีคลิปลงเรื่อยๆ
ใช่ถ่ายไปยาวๆแล้วก็ลงเรื่อยๆ บอกยังไงมันมีผักกูดเป็นตัวชูโรงแล้วดึงดูด
อืม
นี่นะครับสวนลุงณะก็เคยก็เคยเป็นไหนโรคใบหงิกนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับปล่อยว่ามันหายนะครับ
ก็หายเอง
เกษตรกรผู้
พอพวกนี้นะถ้ามันหนาวจะจัดมันจะเป็นแบบมันจะหงิก
อ๋อ
ใบมันจะหงิก เป็นจุกๆเนี่ย แล้วพอพอเดี๋ยวพอคลายคลายอากาศก็
เกษตร
เหมือนเดิม
อืม
เหมือนเดิม
ปล่อยมันก็หายเองครับดูดูครับ
หายเองหายเองหายเอง
ผักกูดก็ยังสวยเหมือนเดิม ถ้ามันเป็นใบหงิกยอดก็ยังกินได้เหมือนเดิมเนาะ
ได้ได้ไม่เป็นไร
F เอฟ ซี ที่พัทยาเขาเขาเป็นเขาเขาเขาไม่กล้าเก็บยอดตรงตลาดเขาบอกเขาว่ากลัว กลัวว่ามันมีตัวบอกมันไม่มีหรอกมั้ง
มันพวกนี้เป็นถ้ายอดขึ้นมามันจะไม่หงิกมันจะเป็นช่วงใบมันต้นเนี่ย
ครับ อ๋อ
ถ้ามันจะเป็นจะเป็นแบบมันจะหงิกแค่ยอดพุ่งมาเนี่ยมันก็เหมือนอย่างนี้ใช้ได้
อ๋อ
ใช้ได้ไม่เป็นไร
เพราะเนี่ยถ้ามันยอดใหม่มาอย่างนี้มันก็ไม่มีเนาะ
แทบไม่มี
มันส่วนใหญ่มันจะกินแต่ใบแก่ใช่ไหมครับมันจะเป็นกับใบแก่
ใบแก่มันจะเป็นใบแก่มันจะหงิกมันจะหงิกใบแก่มันหงิกมันพอสักพักเดี๋ยวมันก็หายอย่างนี้
ครับ
หายมันเอง
เขาบอกว่าเขาเป็นประมาณเดือนหนึ่ง มาประมาณเดือนหนึ่ง ไอ้ตำๆอย่างนี้ ไม่ต้องไม่ต้องเก็บเลยครับหรือหรือหรือต้อง
เก็บเก็บ มามาเห็น
อ๋อเมื่อเห็นคิดว่าคิดว่าต้องรอให้มันโผล่โผล่อันนี้ก่อน
ไม่
ทำแบบมัน
ยาวพอใช้ได้เก็บได้หมดเลย
อ๋อ
ทีนี้มันมองไม่เห็น
อันนี้ต้องเก็บไปไปขายเย็นนี้ด้วยไหมครับเนี่ย
ไม่รู้เออเออมันโดดสูงไปหน่อย
ขายตอนบ่าย ตอนบ่ายไปขายตลาด
อ๋อตอนบ่าย อันนี้คือเก็บเก็บไว้ส่งส่งตลาดชนด้วยแล้วก็ ขายตลาดด้วย
ขายเองด้วย
ขายเองด้วย
อ๋อ เห็นไหมครับขายเองก็ได้ตังค์เอาไปส่งก็ได้ตังค์นะครับ
ยัดกลับไปที่งั้นเลย เดี๋ยวมาสี่ยอด
สวย เดี๋ยวแบตแบตกล้องหมดเดี๋ยวจะใช้มือถือไลฟ์สด
ช่วงช่วงเนี้ยมันจะไม่ค่อยโตยอด เพราะมันหนาว
อากาศเย็น
อากาศมันเย็นไม่ค่อยโต
อ๋ออากาศเย็น
อ่า ถ้าถ้าอากาศร้อนๆฝนดีๆใช่ไหมดียอดมันโต
ไอ้ที่เราเดินเก็บผ่านๆมามองไปมันก็ยังมียอดเหลือเยอะๆอยู่เนาะข้างหลัง
มันก็มี
เก็บไม่ไม่ไม่หมดอะมันหลง
<laughs> หลง
หลงเก็บหลงหลงตาเนี่ยอะไร
หลงทาง
มองไม่เห็น แต่พวกนี้ถ้าร่มจัดจะไม่ค่อยดี
อ๋อร่มจัดอันนี้
ยอดยอดจะไม่ค่อยดี ต้อง
แสดงแสดง
ล่มไปมันไม่มี
ห่าง
แสดงว่าตรงนี้ร่ม
ยอด
ๆมันร่มจัดไปหน่อย
ร่มต้นไม้แต่ก็ต้อง
ตามตอน
อืม
มีมั่ง
ต้นไม้ต้องมีร่ม
เราไม่มีต้นไม้เลยก็ไม่ได้
อ๋อ
พอออกแจ้งหน่อยก็จะดีเลยแสงหน่อย
ร้อนมากก็
นี่นะครับ
ครับ
ผักกูดงามๆ
ครับ
เอาแล้วอันนี้ที่มันเป็นขนสีน้ำตาลน้ำตาลนี่คือ
มันสามันไง
สามัน
มันยังไม่หมด
มันเหมือนกับเม็ดมันอ่ะ
ยังไม่หมด
อ๋อ
เหมือนมดมันอะ
จะปลิวไปทั่ว
เหมือนมันใบ สา
อ๋อเป็นใบอ่อนมันมันขนขนใบอ่อน
อ่าใบอ่อนมันยังไม่พ้นไงถ้ามันถ้ามันบานเป็นอย่างนี้มันก็จะหมด
อ๋อ
เนี่ยมันก็จะหมดไป
อ๋อครับ
ถ้ามันถ้ามันตูมอย่างนี้มันก็จะมีสอนของมันเนี่ยเกสรเกสรของมัน
อืม ครับ
พอพอมันแตกเป็นใบมันก็ หายหมด
อันนี้มันมีมัน มันมีร้านอาหารเคยเคยสั่งไหมลุง
ร้านอาหาร
อย่างสมัยแต่ก่อนโควิดไม่มาเนี่ยร้านอาหารจีนประมาณนี้
โอ้ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ
เขาจะหาซื้อในตลาด
อ๋อ
ร้านอาหารเขาจะมาหาซื้อตลาด
อ๋อ
เขาไม่รู้ว่าเรามีอะไร
มาซื้อที่สวน
เขาไม่มีเวลาวิ่งเข้าสวนไงเขาก็หาแถวตลาด
มาซื้อที่สวนได้นะครับอาจจะได้ถูกกว่าราคาตลาดนะครับ
ได้ถูกป่าอยู่แล้ว
ถูกกว่าถูกกว่า
<laughs> แล้วก็ได้เยอะกว่านะครับ
แต่ซื้อสวนเนี่ยถูกกว่า
ท่านที่ท่านที่ประกอบการเอ่อประกอบการร้านอาหารที่คิดว่าจะทำแบบเมนูผักกูดนะครับ ที่สวนลุงนานะครับถ้าอยู่ชลบุรีก็มาสวนลุงนาเลยนะครับ <laughs> แถวหนองรีนะครับ ว่าไอ้แมงขาวๆนี่มันคือแมงอะไรลุง
อ๋อตัวมังวี
อันนี้อันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่มีสารพิษอะไรพวกนี้ชอบอยู่ที่น้ำน้ำชื้นชื้น
อ๋อ อ๋ออันนี้มันไม่ได้มาเกาะผักกูดใช่ไหม
เป็นพวกตัว
ไม่ค่ะ
ผวา ผวาขาว
อันนี้ก็คือมันไม่ได้มาทำลายผักกูดเราใช่ไหม
ไม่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 
ไม่
มันเย็นไงมันก็มา
มันไม่
อ๋อ
อยู่
เห็นตัวหนอน
อากาศร้อนๆจะไม่ค่อยอยู่นะอากาศร้อนๆจะ
อันนี้ไม่เป็นไร เขามาอาศัยอยู่
อ๋อ
ไม่ค่อยอยู่
เฉย
ก็คือมันไม่ได้มาไข่มาอะไรใส่
ไม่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 
ๆไม่
เดี๋ยวพอร้อนจัดเข้าอะไรเข้ามันก็หายไปเรื่อย
อืมอุ้ย ดูกลุ่มนี้ดิดู โอ้ดูออกมาครับนี่ถ้าใช้มือถือถ่ายนี่มันจะแบบ ถ้าใช้มือถือถ่ายนี่มันจะแบบภาพมันจะ เกินเกินของจริงไปประมาณสัก <laughs> ผมถ่ายผมถ่ายไอ้จ้าเหี่ยวๆยังยังเขียวเลย
เขียวเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองติดไปชิมสักสองกำ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าตามน้ำพริกข้าวมะนาว
ตอน
ลวก
ผมส่วนใหญ่ผมจะทำปลากระป๋อง
อ๋อผัดเหรอ
ไม่ทำต้มลวกแล้วก็ทำน้ำพริกปลากระป๋อง
อ๋อ
อ๋อ
ทำง่ายๆครับ
อ๋อ
อยู่คนเดียวเนาะ
ครับ <laughs> นี่นะครับดูกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวต้องใช้มือถือถ่ายภาพตรงนี้ไป
มันช่วงช่วงอะไรช่วงนั้นยอดจะดก
อุตส่าห์ถ่ายชาร์จ
ช่วงอากาศอากาศร้อนๆหน่อยงั้นนะยอด
อุตส่าห์ชาร์จแบต power bank เอาไว้น้องชอบร้อยเอาไปใช้ แล้วไม่เอามาไว้ให้คืนเวลาจะใช้งานก็ไม่ได้ใช้
ก็ดี
เดี๋ยวหน้าฝนเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายให้ดูอีกครับว่า
หน้าฝนนะยอดจะดี
หน้าฝน
โอ้ยหน้าฝนนี่เยอะเยอะยอดชูขึ้นมาเต๊ะ
พอดี คุณแจ็คเขาเพิ่งมาเปิดเพจเพิ่งเห็นในเพจเพิ่งได้มารู้จักสวนนี้นะครับ ถ้าเปิดตั้งแต่ต้นปีเนี่ยผมเห็นตั้งนานแล้ว
แต่ช้าไปหน่อยนะ
ครับ